วันนี้มีคดีความทางการเมืองที่น่าสนใจนะคะ โดยศาลอาญานั้นนัดฟังคำสั่งเพิกถอนประกันตัวไอซ์รัชนกศรีนอก ซึ่งเป็นสสของพรรคประชาชนค่ะ หลังจากที่ถูกนักวิชาการนั้นร้องขอนะคะ ขอให้มีการ ร้องขอถอนประกันเหตุไปโพสต์เฟซบุ๊กในเนื้อหาที่หมิ่นสถาบันอันเข้าข่ายผิดเงื่อนไขในการปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ ติดตามจากคุณพลอยพันธ์คล่องแคล่วค่ะ รายงานสดจากศาลอาญาค่ะ คุณพลอยพันธ์คะ
ศาลใช้เวลาในการพิจารณาคำสั่งเพิกถอนการประกันตัวนางสาวรัชนกประมาณ 30 นาทีก่อนที่จะยกคำร้องโดยให้เหตุผลนะคะว่าการกระทำของนางสาวรัชนกไม่เข้าข่ายผิดเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวในคดีอาญามาตรา 112 ค่ะ นางสาวรัชนกศรีนอกหรือไอซ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนเข้ารับฟังคำสั่งเพิกถอนการประกันตัวในคดีอาญาตามมาตรา 112 ภายหลังจากที่นายทันกวิน รัฐวัฒนอังกูลที่ปรึกษาธุรกิจและนักวิชาการอิสระเข้ายื่นคำร้องขอให้ตรวจสอบหลักทรัพย์และคำร้องโดยขอให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวโดยให้เหตุผลนะคะว่าทางฝั่งของจำเลยมีการโพสต์เฟซบุ๊กโดยมีเนื้อหาเข้าข่ายหมิ่นเบื้องสูงอันผิดเงื่อนไขการประกันตัว ซึ่งภายหลังจากที่นางสาวรัชนกเข้ารับฟังการพิจารณาของศาลประมาณ 30 นาทีค่ะศาลมีคำสั่งยกคำร้องโดยนางสาวรัชนกเปิดเผยนะคะว่าศาลพิจารณาแล้วว่าไม่พบว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ผิดเงื่อนไขการประกันตัว
ศาลก็เลย พิพากษาว่าเรื่องหลักทรัพย์เนี่ยก็มีการไปเปลี่ยนหลักทรัพย์แล้วเรียบร้อยส่วนเรื่องที่ร้องว่ามีการทำผิดข้อกำหนดของศาลเนี่ยก็เป็นการแสดงความคิดเห็นทั่วไปค่ะก็เลยยกฟ้องค่ะศาลไม่ได้เพิ่มข้อกำหนดนะคะวันนี้ดังนั้นไอคิดว่าในฐานะ ผู้แทนราษฎรนะคะที่ประชาชนเลือกมาเนี่ยไอก็ไม่ควรที่จะเซ็นเซอร์ตัวเองเพราะว่าไอมีหน้าที่พูดเพื่อคนอื่นด้วยนะคะแล้วก็หลายๆเรื่องที่เราได้วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเลยแต่มันเป็นผลประโยชน์สาธารณะแล้วทุกอย่างที่เราพูดไปเนี่ยคือคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดมันก็คือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆคน
สำหรับคดีนี้นางสาวรัชนกถูกพนักงานอัยการคดีอาญา 10 เป็นโจทยื่นฟ้องเป็นจำเลยในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์นะคะซึ่งศาลอาญาพิพากษาจำคุกรวม 6 ปีไม่รอลงอาญาแต่อนุญาตให้ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างที่สู้คดีในชั้นศาลอุทธรณ์ค่ะโดยมีการวางหลักทรัพย์ประกันตัว 500,000 บาทพร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามกระทำผิดในลักษณะเดียวกันอีก หลังศาลยกคำร้องนะคะทางฝ่ายผู้ร้องระบุเขาว่าจะมีการเดินหน้าไปร้องเรียนซ้ำที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.นะคะซึ่งเกี่ยวกับกรณีนี้ทางฝั่งสสไอก็ระบุนะคะว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ร้องที่สามารถจะทำได้แต่ตัวเองก็จะยังเดินหน้าทำงานโดยวันพรุ่งนี้ก็จะมีการเปิดประชุมสมัยรัฐสภาเป็นวันแรกด้วยค่ะ
ค่ะคุณพลอยพันธ์ค่ะ